ทศนิยมสามตำแหน่งตอนที่ 2 สวัสดีครับน้องๆ เรียนทศนิยมสามตำแหน่งกับพิมพ์และปุ๊กในคาบที่แล้วไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ คาบนี้เราก็ยังอยู่ที่ค่ายพี่สอนน้องเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องทศนิยมสามตำแหน่งตอนที่ 2 ครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับคาบที่แล้ว น้องๆ อ่านทศนิยม3ตำแหน่งได้หรือยังเอ่ย ส่วนคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องค่าประจำหลัก และค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลักกันค่ะ แต่ปุ๊กว่าก่อนอื่นเรามาทบทวนชื่อหลัก ค่าประจำหลัก และค่าของเลขโดด ตามค่าประจำหลักของทศนิยมไม่เกิน2ตำแหน่งกันดีกว่าค่ะ ให้น้องๆลองอ่านทศนิยมเพื่อบอกชื่อหลัก ค่าประจำหลัก และค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลักของ 23.52
23.52 อ่านว่า 23.52 2 อยู่ในหลัก 10 ค่าประจำหลักคือ 10 และมีค่าเท่ากับ 20 3 อยู่ในหลักหน่วย ค่าประจำหลักคือ 1 และมีค่าเท่ากับ 3 5 อยู่ในหลักส่วน 10 ค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน 10 หรือ 0.1 มีค่า 0.5 2 อยู่ในหลักส่วนร้อย ค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน100 หรือ 0.01 มีค่า 0.02
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยจ้า ลองดูอีกตัวอย่างนะจ๊ะ อ่านทศนิยมบอกชื่อหลัก ค่าประจำหลัก และค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลักของ 123.45 123.45 อ่านว่า 123.45 1 อยู่ในหลักร้อย ค่าประจำหลักคือ 100 และมีค่าเท่ากับ 100 2 อยู่ในหลัก 10 ค่าประจำหลักคือ 10 และมีค่าเท่ากับ 20 3 อยู่ในหลักหน่วย ค่าประจำหลักคือ 1 และมีค่าเท่ากับ 3 4 อยู่ในหลักส่วน 10 ค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน 10 หรือ 0.1 มีค่า 0.4 5 อยู่ในหลักส่วนร้อย ค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน 100 หรือ 0.01 มีค่า 0.05 ถูกต้องแล้วจ้าทศนิยม1ตำแหน่งเลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมในตำแหน่งที่1อยู่ในหลักส่วน10มีค่าประจำหลักเท่ากับเศษ1ส่วน10หรือ 0.1 ทศนิยม2ตำแหน่งเลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมในตำแหน่งที่2อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่าประจำหลักเท่ากับเศษ1ส่วน100หรือ 0.01 แต่ถ้าเป็นทศนิยม3ตำแหน่งเลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมในตำแหน่งที่3จะอยู่ในหลักส่วนพันซึ่งมีค่าประจำหลักเท่ากับเศษ1ส่วน1,000หรือ 0.001 ให้น้องๆอ่านทศนิยมบอกชื่อหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลักของ 65.421 65.421 อ่านว่า 65.421 6 อยู่ในหลัก10ค่าประจำหลักคือ10และมีค่าเท่ากับ60 5 อยู่ในหลักหน่วยค่าประจำหลักคือ1และมีค่าเท่ากับ5 4 อยู่ในหลักส่วน10ค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน10หรือ 0.1 และมีค่าเท่ากับ 0.4 2 อยู่ในหลักส่วนร้อยค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน100หรือ 0.01 มีค่า 0.02 1 อยู่ในหลักส่วนพันค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน1,000หรือ 0.001 มีค่า 0.001 ลองดูอีกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างต่อไปให้น้องๆดูตารางแสดงชื่อหลักค่าประจำหลักเลขโดดในแต่ละหลักและค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลักของ 450.804 ซึ่งค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลักหาได้จากการนำเลขโดดในแต่ละหลักคูณกับค่าประจำหลักพร้อมทั้งอ่านชื่อทศนิยมด้วยค่ะ 450.804 อ่านว่า 450.804 4 อยู่ในหลักร้อยค่าประจำหลักคือ 100 และมีค่าเท่ากับ 400 5 อยู่ในหลัก10ค่าประจำหลักคือ 10 และมีค่าเท่ากับ 50 0 อยู่ในหลักหน่วยค่าประจำหลักคือ 1 และมีค่าเท่ากับ 0 8 อยู่ในหลักส่วน 10 ค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน10หรือ 0.1 และมีค่าเท่ากับ 0.8 0 อยู่ในหลักส่วนร้อยค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน100หรือ 0.01 มีค่าเท่ากับ 0 4 อยู่ในหลักส่วนพันค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน1,000หรือ 0.001 มีค่าเท่ากับ 0.004 แต่น้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เลขโดดตัวเดียวกันที่ไม่ใช่ศูนย์อยู่ในหลักที่ต่างกันจะมีค่าต่างกัน 4 เป็นเลขโดดตัวเดียวกันที่อยู่ในหลักที่ต่างกัน คือ 4 ในหลักร้อยและ 4 ในหลักส่วนพันทำให้มีค่าแตกต่างกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาสรุปเนื้อหาในคาบเรียนนี้แล้ว ไปฟังสรุปจากพิมพ์กันเลยค่ะ ทศนิยม 3 ตำแหน่ง เป็นทศนิยมที่มีเลขโดดอยู่หลังจุดทศนิยม 3 ตำแหน่ง และแต่ละหลักมีค่าประจำหลักที่แตกต่างกัน เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังสรุปทศนิยม 3 ตำแหน่งจากพี่พิมพ์ พี่ว่าน้องๆ สามารถบอกค่าประจำหลักของเลขโดดแต่ละหลักได้แล้วใช่ไหมคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่งไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าน้องๆ คนไหนอยากเก่งมากกว่านี้ ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนทำแบบฝึกหัดเพื่อเพิ่มความเข้าใจความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ไว้โอกาสหน้าพี่จะมาสอนน้องใหม่ เพราะว่าตอนนี้หมดเวลาสำหรับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้ว พี่ปุ๊กกับพี่พิมพ์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ